คิดว่าเรื่องของผลโพลก็เป็นเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็คงไม่ได้แน่นอนที่สุดเรารับรู้เพื่อเอามาปรับปรุงการทำงานเราให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็เดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่ต่อนะแต่ก็คงคิดว่าไม่ได้มาเป็นอุปสรรคหรือว่าจะมาทำให้เสียกำลังใจแต่อย่างใดนะครับแล้วก็บริบททางการเมืองที่ผ่านมาผลโพลก็มีทั้งขึ้นมีทั้งลงนะครับรวมถึงว่ามีสำนักไหนเป็นคนสำรวจด้วยนะครับก็เชื่อว่าวิธีการเดียวนะครับที่จะทำให้คะแนนนิยมเรามั่นคงดียิ่งขึ้นนะครับดีวันดีคืนไปจนถึงการเลือกตั้งปี เจ็ดสิบ ได้เนี่ยก็คือการทำงานในพื้นที่อย่างเต็มที่ครับ
มันเป็นเพราะว่าเอ่อพรรคฝ่ายค้านเนี่ยอภิปรายในสภาด้วยไหมครับมีคนโยงถึงเรื่องการอภิปรายเรื่องพม่าเอยหรือว่าเรื่องอภิปรายเรื่องขยะอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมคิดว่าไม่เกี่ยวกันนะครับแล้วก็คิดว่าการที่ตัวแทนของพรรคได้ออกมาชี้แจงต่อสื่อมวลชนอย่างตรงไปตรงมานะครับทำความเข้าอกเข้าใจรวมถึงการทำงานในพื้นที่อย่างใกล้ชิดประชาชนเนี่ยน่าจะเป็นส่วนสำคัญมากกว่าครับ
เรื่อง
ผู้นำฝ่ายค้านนะครับก็คงทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลอย่างแข็งขันเช่นเดิมอันนั้นคือภารกิจในสภานะครับแต่อย่างที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับว่าตัวผมเองเนี่ยก็จะขอใช้เวลาส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญในการลงพื้นที่พบพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับก็จะพยายามจัดเวทีผู้นำฝ่ายค้านพบประชาชนนะก็จะไปสัญจรในภูมิภาคต่างๆนะครับในขณะเดียวกันในการทำหน้าที่สภาก็ยังไม่ทิ้งนะไม่ว่าจะเป็นการอภิปรายงบประมาณนะครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับผมก็ยังคงต้องเข้าไปมีส่วนร่วมอยู่เหมือนเดิมครับ
เรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่มีโอกาสที่จะเปิดสมัยนี้อาจจะไม่ทันแต่ว่าสมัยหน้าหรือว่าเร็วๆนี้อาจจะมีการเปิดหรือว่าแย้มข้อมูลบางอย่าง
ตอนนี้มีการรวบรวมข้อมูลเข้ามาแล้วได้หลายด้านแล้วครับแต่แน่นอนที่สุดพอเป็นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ตัวข้อมูลอาจจะยังเปิดเผยไม่ได้นะครับก็แต่ยืนยันว่าตอนนี้มีหลายกรณีที่เราได้รวบรวมเข้ามาแล้วซึ่งมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าอาจจะยื่นญัตติประมาณช่วงต้นปีหน้าในภายในไตรมาสแรกนะครับ
เรื่องเศรษฐกิจ นี้แล้วก็เอ่อพื้นที่นี้มีความพิเศษยังไงบ้างครับพี่
ครับก็วันนี้จริงๆถือเป็นโอกาสแรกนะครับที่หลังจากที่มีการยุบพรรคก้าวไกลมาเดินทางต่อสู่พรรคประชาชนนะก็เป็นสิ่งที่ผมจะต้องเริ่มออกเดินทางทั่วทั้งประเทศนะเพื่อที่จะไปเก็บเกี่ยวปัญหาไปสอบถามสาธารณสุขสุขดิบของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะเนื่องจากว่าบางแคนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่พ่อแม่พี่น้องทำให้ผมมีโอกาสได้เข้าสู่เส้นทางทางการเมืองนะเป็นสสเขตบางแคที่รับใช้ทุกๆท่านนะครับตั้งแต่สภาชุดที่แล้วนะวันนี้ก็เป็นหมุดหมายแรกที่เขตบางแคเป็นเขตที่เหนียวแน่นของพวกเรานะตั้งแต่ปี หกห้า ได้สกอำนาจนะครับมารับใช้พ่อแม่พี่น้องบางแคทุกคนการเลือกตั้งปี หกหก เขตบางแคโดนแบ่งเป็นสองเขตเลือกตั้งนะครับก็ได้หมออาร์ตได้เพนนะครับมาช่วยดูแลพ่อแม่พี่น้องชาวบางแคทุกคนนะครับวันนี้ก็เลยไปหลายๆจุดนะครับที่เรา คิดว่ามีผลงานที่เป็นรูปธรรมนะครับเราทำหน้าที่ผลักดันมา สี่ห้า ปีสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบางแคได้ตั้งแต่ตลาดเช้าหมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับไปที่หมู่บ้านสุขสันต์นะครับตรงกาญจนาภิเษกแล้วก็วันนี้มาจบที่ชุมชนรวมใจริมคลองนะครับสาเหตุครับสาเหตุที่เลือกชุมชนนี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราตั้งแต่วิกฤตโควิด นะครับพิธาก็เคยมาร่วมนะครับเอ่อเอ่อมามาช่วยช่วยเหลือในชุมชนแห่งนี้นะครับรวมถึงตอนที่เพนมาทำหน้าที่แทนผมเนี่ยก็มาร่วมกิจกรรมด้วยกันตลอดนะครับก็จะเห็นว่าวันนี้ในเวทีเสวนาก็จะมีในเรื่องของการฝากฝังปัญหาหลายๆเรื่องที่ยังเหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นลานเด็กอยู่ข้างหลังนะครับรวมถึงทางทางทางเข้าชุมชนที่ยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ นะครับก็จะเป็นสิ่งที่พวกเรานะครับจะร่วมกันผลักดันต่อ นะครับผมเชื่อว่าการทำหน้าที่เดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่นะครับโดยที่เราไม่ได้สนว่าเราจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านเนี่ยจะเป็นบทพิสูจน์นะครับที่ที่ทำให้เราเห็นว่าการอาสามาเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องได้จริงๆนะครับยังไงก็ตามเนี่ยในในเมื่อวันนี้มาถึงชุมชนแล้วก็เดี๋ยวจะให้ทางประธานได้เล่าเรื่องนิดนึงมาสะท้อนปัญหาให้พวกเราฟังนิดนึงครับรวมถึงมีอะไรอยากฝากฝากได้เลยครับ
จะต้องทำงานยังไงต่อไปบ้างอะไรเงี้ย
ครับผมคิดว่าเรื่องของผลโพลก็เป็นเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็คงไม่ได้แน่นอนที่สุดเรารับรู้เพื่อเอามาปรับปรุงการทำงานเราให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็เดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่ต่อนะครับแต่ก็คงคิดว่าไม่ได้มาเป็นอุปสรรคหรือว่าจะมาทำให้เสียกำลังใจแต่อย่างใดนะครับแล้วก็บริบททางการเมืองที่ผ่านมาผลโพลก็มีทั้งขึ้นมีทั้งลงนะครับรวมถึงว่ามีสำนักไหนเป็นคนสำรวจด้วยนะครับก็เชื่อว่าวิธีการเดียวนะครับที่จะทำให้คะแนนนิยมเเรามั่นคงดียิ่งขึ้นนะครับดีวันดีคืนไปจนถึงการเลือกตั้งปี เจ็ดสิบ ได้เนี่ยก็คือการทำงานในพื้นที่อย่างเต็มที่ครับ
มันเป็นเพราะว่าเอ่อพรรคฝ่ายค้านเนี่ยอภิปรายในสภาด้วยไหมครับมีคนโยงถึงเรื่องการอภิปรายเรื่องพม่าเอ่ยหรือว่าเรื่องอภิปรายเรื่องขยะ
ครับผมคิดว่าไม่เกี่ยวกันนะครับแล้วก็คิดว่าการที่ตัวแทนของพรรคได้ออกมาชี้แจงต่อสื่อมวลชนอย่างตรงไปตรงมานะครับทำความเข้าอกเข้าใจรวมถึงการทำงานในพื้นที่อย่างใกล้ชิดประชาชนเนี่ยน่าจะเป็นส่วนสำคัญมากกว่าครับ
เรื่อง
ที่นี่ในของก้าวไกลจะสูงกว่านี้ในในสัดส่วนของคะแนนพรรคนะแต่ตอนนี้มันลดลงลดลงนะถ้าวิเคราะห์แล้วอ่ะสวอปแล้วอ่ะมันเกิดจากปัจจัยอะไรบ้าง
ถ้าให้ผมเอ่อตอบเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดการยุบพรรคที่ผ่านมาอันนี้ต้องยอมรับตามข้อเท็จจริงนะครับว่าหลายๆสนามหลายๆพื้นที่ที่ผมไปลงเนี่ยถ้าไม่มีการเลือกตั้งไม่มีการรณรงค์อย่างแข็งขันเนี่ยบางทีประชาประชาชนชาวบ้านอาจจะยังไม่ได้รับทราบข่าวสาร นะครับเมื่อกี้ตอนที่ตอนเช้าที่ผมลงพื้นที่ทางหมู่บ้านเศรษฐกิจสุขสันต์เนี่ยหลายๆคนยังเอ่อยังยังทักเลยว่าเอ๊ะสสมาลงเหมือนเดิมยังบางคนยังไม่ทราบเลยด้วยซ้ำว่าตอนนี้ผมกลายมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนแล้วอันนี้คือเรื่องจริงบางทีชาวบ้านอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวสารขนาดนั้นนะเพราะนั้นในเรื่องของผลโพลสะท้อนที่ออกมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกิดจากสถานการณ์ทางการเมืองที่ผ่านมาเพราะนั้นหน้าที่ของพวกเราต่อจากนี้ก็คือการเข้าหาประชาชนการทำงานในพื้นที่นะครับเพื่อทำให้เขารับทราบข่าวสารอย่างทั่วถึงครับ
มันมันเป็นเพราะคะแนนเสียงคุณพิธาด้วยส่วนหนึ่งไหมครับ
ครับเออผมไม่ไม่เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วผมก็คิดว่าตัวผมเองเนี่ยพร้อมที่จะเดินหน้าทำงานต่อเต็มที่นะครับแล้วก็พิสูจน์การทำงานต่อจากนี้อีกสองปีกว่าๆแล้วก็เชื่อว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับพรรคประชาชนจะได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนแต่ก่อนจะถึงจุดนั้นได้อย่างที่ผมต้องยืนยันนะครับว่าเราคงไม่ได้คาดหวังว่าประชาชนมาเลือกเราถ้าเรายังไม่มีผลงาน สิ่งที่ผมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนต้องสื่อสารต่อลูกๆพรรคทุกคนเนี่ยก็คือการเดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ไม่ทิ้งพื้นที่แน่นอนนะครับต้องทำผลงานออกมาให้เป็นรูปธรรมให้ได้ครับ
สัปดาห์หน้านี้อาจจะมีการ
ก็ มีหลาย ๆ เรื่องนะครับเอ่อรวมถึงเรื่องของนโยบายของรัฐต่าง ๆ แต่อย่างที่ผมบอกเนื่องจากว่าเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ อาจจะยังให้ละเอียดไม่ได้มากนะครับ แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือการเปิดอภิปรายทั่วไป หนึ่งห้าสอง โดยไม่มีการลงมตินะวันนี้ก็มีการหารือภายในพรรคอยู่นะครับระหว่างเอ่ออยู่ระหว่างการรอขอข้อสรุปจากที่ประชุมสสนะอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าก่อนที่จะยื่น หนึ่งห้าหนึ่ง ก็คืออภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเราอาจจะใช้เวทีการยื่นอภิปรายทั่วไป หนึ่งห้าสอง ก่อนก็เป็นไปได้นะครับ
แคมเปญเรื่องเท้งทั่วไทยใช่ไหมอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในแคมเปญหรือว่ายังไม่ kick off เลย
ครับวันนี้ถือเป็นวันที่ kick off วันแรกนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าตัวผมเองเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวบางแคทุกคนที่ทำให้ผมมีโอกาสได้มารับใช้ในเขตบางแคนะวันนี้ก็ถือโอกาสกลับมาสื่อสารที่ไม่ได้รับใช้ในฐานะสสเขตแล้ว แต่รับใช้ทุกท่านในฐานะหัวหน้าพรรค นะครับแล้วก็เดินไปสื่อสารบอกว่าเออผมอาจจะขอฝากพื้นที่ไว้กับทั้งสสทั้งสองท่านสกอีกหนึ่งท่านนะครับช่วยดูแลทุกๆคนในชุมชนต่อนะครับส่วนตัวผมเนี่ยต่อจากนี้อีกหนึ่งปีก็จะเดินทางรอบทั้งประเทศนะครับถึงวันหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเราได้พัฒนานโยบายที่ตอบสนองต่อประชาชนทุกคนในพื้นที่อย่างเต็มที่แล้วเนี่ย ผมก็จะกลับมาที่เขตบางแคอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาส่งสารเหล่านั้นนะครับถึงพ่อแม่พี่น้องชาวบางแคทุกคนครับ
นี่ ยังเก็บไว้อยู่เลยนี่
เก็บไว้ครบเลย
เดี๋ยวจะประสานทางทางสำนักให้ลอกของบางอ้ายของยาวๆอ่ะ เป็นความดูแลของสำนัก เดี๋ยวก็ให้เขาดำเนินการให้ครบ น่าจะเป็นตามเป้าเป็นหน้าพัก มามาเองเลยนะ เหมือนเดิมยังเหมือนเดิม
ขอบคุณมาก
อันนี้สมัยก้าวไกล
โอเค
โอ้ทำไมมีเยอะจังอ่ะ
อ่าไม่หรอก
มีทุกผัดเลยอ่ะ
หานะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองห้องนี้นะครับ ครับ ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
มาแวะกินไข่ทอดถูกไหม
ใช่ค่ะไปเดือนตุลาเดี๋ยวมา ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
สารวัตรสารวัตรแวร์วันไหนนะเขาไม่ดูดน้ำเราต้องใช้เรือกัน
ทำอะไรอยู่อ๋อไม่ทำอะไรอ่ะอยู่บ้าน
ยายอยู่กับใครอ่ะ
ขออนุญาตเดินทางครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เข้าไปเจอกันข้างใน
ปีใหม่สงกรานต์เหลือแล้วก็มาถมไว้ทีละหน่อย
ซื้อมาถม
นี่ก็ซื้อดินไว้ถม
ส่วนบุคคลนะครับที่เป็นสาธารณะก็จะง่ายหน่อยในประมาณที่ที่พูดในเบื้องต้นนะครับก็ค่อยๆทำทีละส่วน
แต่ตามล่าสุดเนี่ยตอนนี้กทมก็จะมีการแก้ระเบียบตัวงบสองแสนเนี่ยให้มาตอบโจทย์ชาวบ้านได้มากขึ้น
ถูกต้องนะครับแต่ถ้าในความเป็นจริงมันไม่ใช่นะครับมันต้องผ่านจากหน่วย